มาแล้ว นี่รักทำไมของพี่เนี่ย พี่รักพี่รักละใจเป็นทำไม ปินก็แค่เป็นห่วง ถ้าพี่รักไม่ชอบ พี่รักก็บอกปินดีๆสิพี่รักจะทำแบบนี้กับปินทำไม นี่เราเป็นพี่น้องกันนะ ปินทำอะไรผิดเหรอปินรู้ว่าพี่อิจฉาปินมาตั้งแต่เด็ก แต่ปิน ไม่เคยอิจฉาพี่เลยนะ ปินแค่อยากมาแสดงความยินดีกับพี่ เรื่องซีรีส์เรื่องใหม่อ่ะ ทำไมพี่ต้องทำกับปินแบบนี้ด้วยอ่ะ
ทุกคนคะ พี่รักไม่มีทางทำแบบนั้น นี่มันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆค่ะ
แต่หลักฐานคาตาเลยนะครับคุณมุก ผมก็รู้ว่านี่มันเรื่องส่วนตัว แต่ถ้าคนนอกรู้คุณต้องรักทำแบบเนี้ย มันจะเสียชื่อเอานะครับ ซีรีส์ก็ยังไม่ทันได้ถ่ายเลย
มุกไม่เชื่อ ไม่จริงค่ะ พี่รักไม่ใช่คนที่จะทำร้ายใคร
พี่ทำเองมุก
พี่รัก
เพราะพี่กำลังจะทำอยู่นี่ไง
เฮ้ยคุณ นี่มันจะมากเกินไปนะ คุณทำกับผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ก็ผมบอกว่าผมเป็นคนทำนี่ไง ผมเป็นพวกชอบยอมรับผิดอยู่แล้ว แล้วยิ่งถ้าเกิดยังไงผมก็ต้องเป็นคนผิดอ่ะ ก็ขอทำผิดจริงๆให้มันคุ้มค่าหน่อยเถอะ
คุณหมายความว่าไง
ลิง รู้ไหม ว่านี่คืออะไร
ปินไม่รู้
มันทำแบบนี้ไง เธอคิดว่าพี่จะสติแตกสาดน้ำใส่เธอเหรอ หัดคิดให้เหมือนคนที่โตแล้วบ้างนะ
ปินก็หวังไว้อะนะ
ทำไม จะจับมือพี่เอาน้ำสาดใส่เธอแล้วบอกทุกคนพี่เป็นคนทำไง
หลัก ทำแบบเนี้ย น่าจะง่ายกว่า
ไม่ใช่นะคะ ปินไม่ได้ทำนะคะ ปินไม่ได้ทำจริงๆทุกคนปินไม่ได้ทำอะไรเลย เธอเป็นสิปินไม่ได้ทำจริงๆอะ
แล้วฉันจะบอกอะไรเธอให้รู้อีกอย่างหนึ่งนะ อย่างโง่นักดิ
ถามจริง นี่คุณสาดน้ำใส่ตัวเองเหรอ
ไม่ใช่นะคะ ปรินไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
หลักฐานคาขนาดนั้นอะ
ปรินไม่ได้ทำจริงๆนะปรินไม่ได้ทำนะคะ
ต่อให้ใจจะอยากรักเธอ สักเท่าไร แต่ก็กลัวหัวใจ มันจะกลับไปเจ็บที่เก่าที่แผลเดิมรู้เท่าไร แต่ลึกๆข้างใน ก็ยังแอบหวังให้เธอคนนี้ไม่ทำฉันเจ็บที่แผลเดิม